กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพและท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวอารีวรรณ จตุทอง เป็นกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ขออนุญาตนำเรียนในส่วนของรายงานที่ดิฉันรับผิดชอบนะคะอย่างที่หลายๆท่าน ในส่วนของกตป.นะคะสามท่านได้นำเรียนให้กับท่านสมาชิกวุฒิสภาณห้องประชุมแห่งนี้ทราบนะคะ ในส่วนของกตป.นั้นเราเป็นกรรมการติดตามและประเมินผล การปฏิบัติงานของกสทช.นะคะซึ่งในส่วนของที่ฉันเองเนี่ยเป็นกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคก็อยู่ในมิติของการคุ้มครองผู้บริโภคในสามกิจการของกสทช.นะคะประกอบไปด้วยกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมค่ะ เนื่องจากว่าในส่วนของ การติดตามประเมินผลของกสทช.นะคะอย่างที่เรียนไปเรามีสามกิจการหลัก เปรียบเสมือนแท่งนะคะของกสทช.และในส่วนของด้านที่เป็นเสมือนภาพตัดขวางก็คือกิจการด้านคุ้มครองผู้บริโภคและกิจการด้านส่งเสริมสิทธิเสรีภาพของประชาชนทีนี้ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหน้าที่ตามที่กฎหมายของกสทช.กำหนดไว้นะคะคือการจัดทำรายงานทีนี้การทำรายงานที่กตป.ได้ดำเนินการนั้นเราจะใช้วิธีการคือการจ้างที่ปรึกษาคือมหาวิทยาลัยของรัฐนะคะในการจัดทำเล่มรายงานในส่วนของดิฉันเองซึ่งเป็นกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคในสามกิจการนะคะเราก็มอบหมายให้กับทางมหาวิทยาลัยนวัตกรรม ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเป็นคนจัดทำเล่มรายงานประกอบไปด้วยสี่เรื่องสำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคในสามกิจการเรื่องแรกเลยนะคะขออนุญาตเดี๋ยวจะเปิดเป็น PowerPoint ให้ท่านเห็นเลยนะคะก็คือเรื่องของปัญหาแก๊ง call center และข้อความสั้นหลอกลวงประชาชนซึ่งทั้งสามท่านกตสามท่านได้นำเรียนไปแล้วแต่ของดิฉันเองเนี่ยก็อย่างที่นำนำเรียนไปนะคะเราให้ทางวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นคนจัดทำตัวรายงานฉบับนี้นะคะ และต้องเรียนตามตรงว่าเป็นการทำรายงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะบางเรื่องอาจจะดูไม่ทันสมัยเหมือนที่ท่านกำลังติดตามรับฟังสื่อต่างๆในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าอย่างที่เรียนไปอะค่ะว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมันมีสถานการณ์หลายๆเรื่องในส่วนของฝั่งของกสทช.นั้นแล้วก็เห็นมิติของการที่ท่านได้ทำงานในการขับเคลื่อนประเด็นต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการออกแอปพลิเคชันนะคะหรือว่าการใช้ เรียกว่าอุปกรณ์หลายอย่างนะคะที่เข้ามาช่วย ทำให้ประชาชนเองเนี่ยได้ตื่นตระหนักรู้แต่ว่าในมุมของทางที่เรามอบหมายให้กับทางมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการเนี่ย เขาก็จะพบว่าปัญหาของแก๊ง call center หลายท่านคงเจอสถานการณ์แบบเดียวกันและดิฉันเองก็เจอเหมือนกันนะคะในเรื่องของการที่โทรศัพท์เข้ามาหลอกต่างๆแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือทำยังไงให้ประชาชนนะคะสร้างความตระหนักรู้กับปัญหาเหล่านี้ทีนี้มุมมองที่เรามีในส่วนของตัวมหาวิทยาลัยซึ่งรับผิดชอบในตัวรายงานฉบับนี้เองเขาก็บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความสั้นหลอกลวงเพื่อทำยังไงให้ได้เงินจากผู้บริโภคให้มากที่สุดนะคะ การใช้โทรศัพท์หลอกลวงการส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวงวิธีการมากมายแต่ประเด็นที่กสทช.ต้องทำงานซึ่งจริงๆแล้วรับความรับผิดชอบในส่วนของการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะมอบให้กับกสทช.เพียงฝ่ายเดียวก็เป็นไปไม่ได้นะคะมันต้องมีการบูรณาการหน่วยงานเข้าร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินต่างๆแบงก์ชาตินะคะหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องดังนั้นสิ่งที่เราเองได้มาจากตัวรายงานก็คือว่ากสทช.ควรทำงานในเชิงรุกนะคะร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะทำยังไงที่จะมีแผนแม่บทนะคะที่จะมาป้องกันปัญหานะคะที่ครอบคลุมการดูแลกลุ่ม ประชาชนทุกมิติเพราะเราเห็นแล้วว่ากลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะทำยังไงที่จะหลอกลวงเฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการโดยเฉพาะ เราก็จะเห็นภาพของกลุ่มข้าราชการเกษียณอายุนะคะที่ถูกหลอกลวงและต้องสูญเสียเงินซึ่งเขาเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงบั้นปลายของชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะรวมถึงการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดการที่ต้องหาวิธีการซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ใช่เป็นภารกิจของกสทช.โดยตรงอาจจะเป็นภารกิจของหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องแต่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องบูรณาการร่วมมือกันอย่างชัดเจนนะคะรวมถึงการตรวจสอบซิมการ์ดนะคะเพื่อจะป้องกัน มีมาตรการป้องกันอย่างชัดเจนเนื่องจากว่า ถึงแม้ทุกวันนี้กสทช.ได้ออกมาตรการกำหนดว่าหนึ่งคนนะคะสามารถจะมีซิมได้ถึงห้าซิมแต่เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยปรากฏว่าในหนึ่งซิมก็สามารถจะไปแตกเบอร์ได้อีกมากมายทีนี้ประเด็นปัญหาของการป้องกันเนี่ยก็ต้องฝากไว้กับทางกสทช.ด้วยนะคะในการที่จะทำงานเชิงรุกมากกว่านี้ส่วนประเด็นอีกเรื่องอีกสามเรื่องในส่วนของการติดตามประเมินผลด้านการคุ้มครองผู้บริโภคในเล่มนโยบายของด้านกตป.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะเรื่องที่สองก็คือประเด็นที่เรียกว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะคะเป็นข่าวใหญ่มากก็คือการควบรวมกิจการระหว่าง True และ ดี แท็ก ตรงนี้นะคะหรือ True Corporation จำกัดมหาชนกับ Total Access Communication จำกัดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าท่าน ยังจำได้นะคะปีสองพันสิบหกเนี่ยเรามีสถานการณ์ของการที่มีหลายภาคส่วนภาคสังคมเองข่าวสื่อมวลชนออกมาพูดว่าหลังการควบรวมแล้วยังมีปัญหาเรื่องของคุณภาพของสัญญาณการโทรศัพท์การคิดค่าบริการทำให้ผู้บริโภคเองเกิดความกังวลใจกับมาตรการที่ทางกสทช.เองเนี่ยได้กำหนดขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ทราบนะคะจากการติดตามเนี่ยเราพบว่ากสทช.เนี่ยมีการประชุมนัดพิเศษนะคะเพื่อที่จะออกมาตรการนะคะที่จะห้าข้อด้วยกัน ในการกำหนดเงื่อนไขกับทั้งสองบริษัทเมื่อมีการควบรวมแล้วเนี่ยคุณจะต้อง ควบคุมดูแลในเรื่องอะไรบ้างโดยเฉพาะสำคัญคือคุณภาพของสัญญาณนะคะเรื่องของราคา ทีนี้ประเด็นต่อมาที่เราพบจากการที่มอบหมายให้ทางมหาวิทยาลัยนะคะได้จัดทำรายงานก็คือว่ากสทช.เองต้องมีความเข้มแข็งในการจัดทำระบบเฝ้าระวังนะคะและตรวจสอบทั้งสถานการณ์ก่อนและหลังนะคะการควบรวมธุรกิจรวมถึงต้องมีการปฏิรูประบบการพิจารณาการกำกับดูแลการควบรวมธุรกิจอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็มีการบูรณาการกับหน่วยงานภาคเอกชนและหน่วยงานภาครัฐเพื่อทำให้เกิดความสมดุลในการควบรวมของธุรกิจเพราะตอนนี้อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะท่านทุกก็ทราบอยู่แล้วว่าเมื่อควบรวมธุรกิจก็จะเหลือเพียงแค่สามเจ้าเท่านั้นนะคะในปัจจุบันค่ะ ต่อมานะคะอีกเรื่องหนึ่งที่ดิฉันเองก็ได้มอบหมายให้กับมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการศึกษานะคะก็นอกจากเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องของเอ่อการควบรวมธุรกิจในกิจการโทรคมนาคมเรื่องที่สามก็คือเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคในการกำกับดูแลนะคะ โฆษณาแอบแฝงในกิจการโทรทัศน์เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคทุกวันนี้ถ้าท่านได้ติดตามข่าวหรือรายการโทรทัศน์นะคะ จะพบว่ามีโฆษณาแอบแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอำนาจหน้าที่ในการกำกับดูแลของกสทช.นะคะเพื่อไม่ให้ผู้ประกอบกิจการในกิจการโทรทัศน์นะคะเอาเปรียบหรือหากำไรผลประโยชน์จากผู้บริโภคมากเกินไปและมีการกำหนดนะคะระยะเวลาในการโฆษณาแต่ปรากฏว่าเราพบว่าผู้ประกอบกิจการเองเนี่ยได้ใช้รูปแบบอื่นนะคะในการโฆษณาสินค้าซึ่งเรามองว่านี่คือโฆษณาแฝงในการติดตามตรงนี้นะคะเราก็ศึกษาจากต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศอังกฤษนะคะเราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีหน่วยงาน ในระดับเดียวกับกสทช.ในต่างประเทศเองเนี่ยมีการกำหนดมาตรการในการควบคุมเรื่องโฆษณาแอบแฝงด้วยแต่ในฝั่งของกสทช.นั้นนะคะตรงนี้ก็เป็นข้อห่วงใยที่เราอยากจะให้ทางกสทช.เองได้พึงระวังนะคะบางเรื่องที่โดยเฉพาะรายการบางอย่าง ซึ่งอาจจะต้องระวังไม่ให้มีการโฆษณาแอบแฝงโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ ยา สุรานะคะการพนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะรายการที่เกี่ยวข้องกับข่าวในความเกี่ยวข้องกับเด็ก นะคะดังนั้นสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ที่อยากเสนอแนะไปทางกสทช.คือควรให้ความรู้แก่ประชาชนให้มีความเข้าใจใน นิยามของโฆษณาแอบแฝงนะคะรวมถึงการมีส่วนร่วมของหน่วยงานอื่นๆนะคะในการที่จะสร้าง มาตรการในการควบคุมและกำกับดูแลการโฆษณาผลิตภัณฑ์และบริการค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เป็นการติดตามประเมินผลในส่วนของการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็คือเรื่องของ โอ ที ที ค่ะ โอ ที ที คืออะไรนะคะ โอ ที ที คือ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ดูโทรทัศน์ผ่านกิจการโทรทัศน์ใช่ไหมคะเรากำลังดูโทรทัศน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ มันคือการหลอมรวมกิจการค่ะ ซึ่งการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์บนโครงข่ายอินเทอร์เน็ตนั้นยังไม่มี มาตรการที่กสทช.ออกมากำหนดนะคะอันนี้อาจจะด้วยความที่กฎหมายของกสทช.เองเนี่ยค่ะยังไม่ได้มีอำนาจตรงนั้นด้วยแต่ดิฉันเองก็มีความสนใจในมิติเหล่านี้นะคะว่าแล้วเราจะควบคุมปัญหา การโฆษณา ในกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์บนโครงข่ายอินเทอร์เน็ตอย่างไรนะคะก็เลยออกมาเป็นข้อสรุปนะคะสามประการด้วยกันก็คือควรจะมีการปล่อยเสรีไหมนะคะโดยที่ไม่มีการกำกับดูแลหรือกำกับดูแลให้น้อยที่สุดนะคะอาจจะขึ้นทะเบียนหรือกำกับดูแลโดยภาครัฐเป็นหลักและรวมถึงการกำกับดูแลโดยให้ผู้บริการในกลุ่ม องค์กรวิชาชีพกันเองในการกำกับดูแลนะคะนี่ก็เป็นข้อเสนอ สั้นๆตอนนี้ก่อนนะคะเนื่องจากเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะนี่นี่คือตัวอะไรอยู่ที่อยู่ในรายงานการติดตามประเมินผลด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะในสามกิจการนอกเหนือจากนี้นะคะจะมีในส่วนของการติดตามประเมินผลกสทช.ในส่วนของ บอร์ดกสทช.ท่านเลขาธิการกสทช.และสำนักงานกสทช.ด้วยนะคะซึ่งในส่วนนี้เราพบว่า ในด้านการคุ้มครองผู้บริโภคที่กสทช.รับผิดชอบอยู่นั้นผล การศึกษาน่าสนใจมากตรงที่ว่าจากการที่เราไปทั้งการจัดเวทีนะคะ การสัมมนาเขาเรียกว่าโฟกัสกลุ่มนะคะรวมถึงการสัมภาษณ์เชิงลึกรวมถึง Public Hearing หรือการเปิดเวทีสาธารณะขนาดใหญ่ระดับหนึ่งร้อยท่านทั่วประเทศไทยและการทำแบบสัมภาษณ์เชิงซึ่งเราพบว่า แบบสอบถามทั้งหมดทั้งหมดนะคะรวมบุคคลที่เกี่ยวข้องในทั้งแบบ รูปแบบต่างๆที่จัดทำรายงานเนี่ยประมาณเกือบ สองพัน คนนะคะเราพบว่า ยังมีคนที่ ไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของกสทช.สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถามว่ารู้จักไหมรู้จักการทำงานกสทช.เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีความพึงพอใจระดับมากด้วยดังนั้นก็เป็นประเด็นที่เรามีความห่วงใยนะคะว่าจะทำยังไงให้ประชาชนเองได้เข้าใจว่าบทบาทภารกิจของกสทช.คืออะไรแทบจะไม่ต้องพูดถึงว่าเข้าใจบทบาทภารกิจของกตป.หรือเปล่านะคะทีนี้นอกจากนี้เนี่ยยังพบว่าอีก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ทราบช่องทางในเรื่องของการร้องเรียนของกสทช.ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อห่วงใยที่อยากจะฝากถึงแนวทางในการติดตามตรวจสอบประเมินผลนะคะของกสทช.ค่ะก็คงเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณค่ะ